โอเค ฮัลโหล test โอเค ขึ้นนะครับ ก็ <coughs> ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องสวัสดีนะครับผมคิมนะครับจาก Talk About Money นะครับ แล้วว่า ตอนนี้เราอยู่กันในรายการกระชับ Forex นะครับ รายการที่จะ วิเคราะห์คู่เงินในตลาด Forex ให้เข้าใจง่ายและกระชับที่สุดนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนเลยว่า มีคน งงเยอะมากนะครับเข้าIB เข้ามาถามนะครับ เยอะเยอะพอสมควรเลยแหละนะฮะก็คือ ถามว่าส่วนใหญ่ก็จะถามว่าไอ้กระชับ Forex เนี่ยออเดอร์เหมือนให้ไม่ต่อเนื่องแล้วก็งงนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ คนที่ ติดตามใน YouTube อย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีบางสัปดาห์ที่มันไม่มีคลิปนะครับ ไม่มีคลิปกระชับ Forex นะครับ แต่ว่าถ้าสัปดาห์ไหนที่มันไม่มีคลิปเนี่ย ผมก็จะเอามาลงที่เพจ Facebook นะครับ ก็ตามนี้เลยคนที่ไม่ได้ตาม ไม่ได้ follow page ไว้นะครับ ไม่ได้กดไลค์เพจไว้ก็จะงงว่าทำไมออเดอร์ไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็คือถ้าวันไหนมันไม่มีคลิปอะอาทิตย์ไหนที่มันไม่มีคลิป ก็ให้มาดูในเพจนี้เลย Talk About Money นะครับ เหมือนใน YouTube เลยนะฮะ พิมพ์เหมือนกันเลยนะฮะ เนี่ย อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ลงไว้นะฮะว่าเนี่ยทองนะครับ นะผมจะลุ้นกลับตัวแล้วนะครับ ก็คือไม้ buy เนี่ยเราเก็บไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นไม้ sell แล้วนะฮะ กดเข้ามาดู เห็นไหม ลงไว้ตั้งแต่ 23 มิถุนายนอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นับจากวันนี้ก็ 7 วันพอดีนะครับ อาทิตย์ที่แล้วพอดีนะ เนี่ย ผมก็ตั้งไว้ว่าเนี่ยเราได้ ไม้ sell แล้วเห็นไหมมาตัวเล็กนิดนึงพยายามมองนะครับ หรือไม่ก็เข้ามาดูในเพจก็ได้ ถ้าดูในคลิปมันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะฮะ ก็ เนี่ยฮะ sell 0.9 อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มี sell stop เห็นปะ sell stop sell stop แล้วก็ผมก็ให้ไป TP ตรงนี้เลย จุดนี้หรือไม่ก็จุดนี้ อันนี้เป็น time frame 1 day นะครับ daily เห็นไหม daily 1 วันนะฮะ ก็จะลุ้นกลับตัวแล้วนะครับสำหรับ 1 วัน แต่ว่า ถ้าดูแต่ในคลิปของ Channel YouTube อย่างเดียวก็จะไม่เห็นนะครับว่ามันมีออเดอร์นี้ด้วยนะฮะให้มากด Talk About Money ที่เพจ Facebook ด้วยนะครับ เพราะว่า บางสัปดาห์ไม่ได้มาที่ห้องนี้ไง ไม่ได้เข้ามาก็เลย ขอทำเป็นเทคมาให้ว่าต้องเข้าออเดอร์ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยบอกหมดแล้วนะครับเนี่ยเขียนเป็นเทคไว้เลย GU ยังไง นะครับ UCAD ยังไงนะครับ EU ยังไงนะบอกหมดเลยบอกหมดเลยพร้อมภาพประกอบด้วยเนี่ยมีหมดเลยมีทุกคู่เลย นะครับที่เหมือนในกระชับ Forex เลยแต่ว่าพอดีว่าบางสัปดาห์มันไม่สามารถเข้ามาไลฟ์ที่ห้องนี้ได้ ก็จะให้มาลงเป็นเทคในเพจเอานะฮะอ่ะ ว่าแล้วเราก็มาอัปเดตออเดอร์กันต่อนะครับ จากนี่นะครับจาก 23 มิถุนายนนี้นะฮะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็เข้ามาในเพจก่อนนะครับ ครับ ก็จะเป็น ออเดอร์ของทองนะครับ ตอนนี้ทองเข้ามาดูใน 4 ชั่วโมงก่อนนะ 4 ชั่วโมง ก็ เรา ใช้ โอ้โห สว่างมาก ขออนุญาตปิดไฟ นะครับ โอเค นะครับ ก็ มันจะมีออเดอร์ sell ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ 0.9 อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ 1840 กว่า 1845 นะครับ แล้วก็จะมี 17 1,800 อ่ะ ตรงเนี้ย อีกไม้หนึ่งที่เรา sell stop ไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แล้วมันเกี่ยวแล้ว แล้วมันก็ทะลุลงมาด้วยนะครับ ทะลุลงมานะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ 17 เท่าไหร่ 1753 1754 นะครับ ไปเกี่ยวตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีไม้นี้ที่ขาดทุนอยู่นิดหน่อย แล้วก็มี 2 ไม้นี้ที่กำไรอยู่เยอะนะครับ แล้วก็มี buy stop ด้านบน คือเราจะเล่นอย่างเงี้ยฮะ อย่างที่บอกเห็นโซนนี้ไหม เดี๋ยวผมทำโซนให้ สักครู่นะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมทำโซนในจินตนาการให้แล้วกันนะครับ ผมหาไอ้นี่ไม่เจอนะครับ พอดีกล้องเว็บแคมเนี่ยมันบังนะครับ ผมก็เลยกดไม่ได้ เอาเป็นว่าเนี่ยครับ ให้มองโซนเนี้ย เอางี้แล้วกัน ตรงนี้มันไม่บัง อ่ะ เนี่ย ให้มองโซน เนี่ยฮะ สีเหลือง สีเหลืองกับสีเหลืองแล้วกัน อย่า ไม่ต้องให้มองสีอื่นนะครับ มันจะได้ไม่สับสน เนี่ย เหลืองกับเหลืองเนี่ย เหลืองบนกับเหลืองเนี่ย มองโซนนี้นะครับ ถ้าทะลุบนก็ buy ทะลุล่างก็ sell นะครับ เล่นแบบ break out นะครับ break out กรอบเนี้ยนะฮะ ก็ง่ายๆ ก็ตอนนี้มันทะลุมาข้างล่างนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วที่เราลงไว้ ก็จะเป็น sell sell แล้วก็ sell ได้หมดแล้ว3ไม้ ทีนี้ผมให้ TP ตรงนี้เลย สักครู่ โอเค TP ตรงนี้เลยนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ 1680 นะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ 85 ก็ได้นะครับ เอาชัวร์นะครับ ประมาณ 85 ก็ได้ 1685 ก็คือจะมาประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าถึงเราก็จะได้ 3 ไม้เลย 1 2 3 แล้วก็จะวิ่ง TP เนี่ยประมาณ ก็ตีเป็น 16,000 จุดแล้วกัน ในนี้มันขึ้น 100,000 กว่าจุด เพราะว่าจริงๆหลายคนเขา เทรดด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ในคู่ทอง แต่ของผมมันเป็น Swiss quote เป็น 3 ตำแหน่งนะครับ มันก็เลยขึ้นว่าเป็น 100,000 กว่าจุด 160,000 กว่าจุดนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งมันจะขึ้น 16,000 กว่าจุดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ ก็ ให้ TP ตรงนั้นนะครับ เล็งไว้ว่าจะเป็น TP ตรงนั้นนะครับ แนวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเป็น day นะ แล้วก็เบรกลงไปข้างล่างนะครับ เบรกลงไปข้างล่างค่อย sell ต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เอาแบบ 4 ชั่วโมงไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะนี่ก็ไกลแล้ว แต่ว่าผมมีอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือคนที่ไม่เชื่อว่าจะเบรกนะครับ ก็ ก็เราจะมี 3 ไม้ใช่ไหมที่เกี่ยวตอนนี้ก็มี 1 2 3 sell 3 ไม้ ก็คือถ้าไม่เชื่อว่าจะไปต่อก็ปิดได้เลยครับ ปิดตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันทะลุตรงนี้ไปก็ทำ TSL อย่างนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยเอา SL เนี่ยมาวางตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม ปุ๊บ ขอโทษครับ <laughs> เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ปุ๊บ เอาใหม่ แล้วก็มาวาง เมื่อกี้มันพอดีว่าดึงลงไปมากเกินไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า มันลงไปกว่านี้แล้วสมมุตินะฮะเราก็เอา SL เนี่ย TSL ของเรา trailing stop ของเราเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ข้างแถวๆข้างล่างเนี่ยแถวๆแนวนี้ก็ได้ครับเนี่ย เวลามาลงเวลาถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมา ไม่เบรกจริงๆอ่ะมันจะได้กำไรจะได้ยังได้กำไรอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราก็อาจจะ นอกจากจะไม่ได้กำไรแล้วก็ อาจจะเสี่ยงขาดทุนด้วย ก็มีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับ ก็คือให้มันเบรกไปก่อนแล้วเราก็เอา TSL เนี่ยมาวางไว้ กันไว้ trailing stop มากันไว้นะครับ ก็จะได้ยังได้กำไรอยู่นะครับ ก็จะยังได้กำไรอยู่ แต่ว่า ก็จะ ไม่ถึง TP นะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมเอาไว้ตรง TP ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ trailing stop เอาประมาณ นี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมแนะนำให้ประมาณนี้ก่อนนะครับ safe safe นิดนึง แต่ว่าสำหรับผมผมพร้อมเสี่ยงนะ ผมเอาไว้ตรงนู้นเลย นะครับ แล้วก็ไม้นี้ปล่อยขาดทุนได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรากำไรมาเยอะแล้วไงจากคู่ทองใช่ไหม ผมก็เลยจะขอเสี่ยงหน่อยนะครับ ก็ เอาเป็น TP ตรงนี้เลยนะครับ แล้วแต่คนนะ แต่ผมจะเอาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะกินได้ทั้งลูกนะครับเขาชอบพูดอย่างนี้ใช่ไหมกินได้ทั้งลูกใช่ไหมก็จะประมาณนี้ถึงนี่นะครับ แต่ผมไม่ช่วย <laughs> มันดูแปลกๆนะกินได้ทั้งลูก เอาเป็นว่าผมไม่พูดแล้วกัน ผมเอาประมาณนี้เนี่ยเอาอย่างเงี้ยทั้งแนวแล้วกันนะครับ แนวนี้นะครับ ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมเสี่ยงได้นะครับ เพราะว่าผม MM มาค่อนข้างจะรัดกุมนะครับ แล้วก็ ถ้า ใครที่งงอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ออเดอร์เนี่ยณตอนนี้ผมว่าไม่ต้อง sell ดีกว่านะครับ ไม่ต้อง sell ดีกว่า รอดูว่ามันจะเบรกตรงนี้ไหม ถ้าเบรกค่อย sell ตามแล้วก็ไป TP ตรงนี้ ถ้าไม่เบรกก็ไม่ต้อง sell ครับ ก็ดูว่าไม่เบรกแล้วมันดีดกลับหรือเปล่า ดีดกลับก็ buy ไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าที่แน่คือไปกดไลค์เพจจะได้ไม่พลาดนะ จะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าบางทีก็ไม่ได้มาไลฟ์นะครับ ก็เขียนเป็นเทคลงนะฮะไม่มีทิ้งออเดอร์นะครับ ผมจะเขียนเป็นไม่ไลฟ์ก็เป็นเทคลงไปนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าอาทิตย์ไหนสะดวกหรือไม่สะดวกอะไร เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เป็นช่องที่เป็น professional นะ ยังเป็นแบบเหมือนแบบ สมัครเล่นอยู่อ่ะ เพราะว่าเวลายังบริหารเวลาไม่ได้ แล้วก็ยังหาคนมาช่วยไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้คู่ทองนะครับ ไปที่ GU นะครับ GU ก็มีเบรกลงมาแล้วใช่ไหม เราเก็บกำไรจากไม้ที่แล้วไปนะครับ ทีนี้ เบรกลงมาตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ไม้นะครับเราได้กำไรจาก TP คราวที่แล้วไปทีนี้เราก็มารอดูว่าตรงเนี้ย จะลงมาติดหรือเปล่าถ้าลงมาติดเราจะมี buy limit ตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้ผม sell ไว้ผม buy ไว้ใหญ่นิดนึงนะครับก็ถ้าได้นะครับก็ไป TP ตรงนี้นะครับหรือถ้ารู้ไปอีกก็มี buy stop ตรงนี้อีกนะครับแต่ตอนนี้มัน break trend line ลงมาแล้วนะครับก็จะดูว่าจะกลับเข้าไหมนะครับถ้าไม่กลับเข้าก็นั่นแหละให้มองเป็น sell ไว้ก่อนนะฮะ จนกระทั่งถึงตรงนี้ก็ให้ลองหยอดไม้ buy สักไม้หนึ่งนะครับถ้า หยอดเข้าไปแล้วไม่ได้นะครับก็ ไอ้นี่เลยก็เปลี่ยนเป็น sell เลยมี sell อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ SL ไม้ buy ไปเลย นะฮะ ส่วน ตรงนี้มันหลุด trailing หลุด trend line มาแล้วนะฮะ ผมกำลังจะดูว่ามันจะเบรกตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้ามันเบรกลงมา ไม้ buy ข้างล่างของเราเนี่ย ก็เสียดายเหมือนกันนะ <laughs> กี่จุดวะถ้า take ที่ TP แรกตรงนี้ที่ผมบอกนะครับแต่จริงๆผมให้ทุกคน TP ไปแล้วแหละมีแต่ผมคนเดียวที่จะดูว่ามันจะทะลุหรือเปล่านะครับ จาก 17,000 จุดก็จะเป็น 13,000 ผมจะรอดูต่อไปครับถ้าทะลุมาผมก็จะ take แหละนะครับก็จะเหลือ 12,000 ก็โอเครับได้นะครับซึ่งก็มี3ไม้นะฮะ รับได้นะครับสำหรับคนอื่นผมให้ TP ไปแล้วแหละตรงนี้แหละนะครับก็เต็มอิ่มกันไปเลยแหละนะมีแต่ผมเนี่ยที่อยากดูต่อนะครับ ซึ่งผมโอเคนะครับแล้วก็มี trailing stop อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังตามผมไปเป๊ะเลยนะที่แบบ ผมอุตส่าห์บอกให้ TP อยู่ตรงนี้นะครับมีแต่ผมคนเดียวที่ไม่ TP นะครับก็ใครที่ยังแบบดื้อเหมือนผมนะครับก็มี trailing stop อยู่ตรงนี้นะครับ TSL ตรงนี้นะครับถ้าลงมานะครับเกิดกระชากลงมาปุ๊บ ก็ไอ้นี่ไปเลย ก็ตัดกำไรไว้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ถึงก็รอดูว่าจะไปตรงนี้อีกหรือเปล่าถ้าไปอีกก็เก็บอีกก็ได้นะเปลี่ยนใจเก็บก็ได้หรือว่าถ้าทะลุไปก็รอดูเหมือนผมก็ได้ว่าจะไปยาวแค่ไหนนะครับดู time frame ใหญ่นี่ time frame ใหญ่ไปอีกยาวมากมากๆมากๆมากๆเลยนี่ นะครับ 60,000 กว่าจุดเลยทีเดียวนะครับหรือว่าถ้าจะเอาตรงนี้ แต่ผมไม่เอานะผมเอาตรงนี้สุดท้ายถ้ามันไปจริงๆนะผมเอาตรงนี้สุดท้ายเก็บเลยแล้วก็ถ้าทะลุอีกก็ค่อยว่ากันอาจจะ buy ตามหรืออาจจะปล่อยไปหรือว่าอาจจะ S ตรงนี้เลยก็ได้เพราะว่ามันสูงมากแล้วนะครับ S แล้วก็ปล่อยลากได้อีกยาวๆนะครับแล้วแต่พอร์ตด้วยนะครับพอร์ตผมปล่อยลากได้ยาวเพราะว่าผม MM ค่อนข้างจะ ปอดแหกนิดนึงนะ <laughs> รัดกุมนิดนึงแล้วกันเอาคำว่ารัดกุมนิดนึงนะครับ ไปอยู่กันที่ UCAD นะครับ UCAD เนี่ยเรา สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับเราปิดไม้ sell นะครับ จำได้ไหมเราปิดไม้ sell จากบนเนี้ยนะครับปิดมาไกลเลยนะครับทีนี้ ก็เป็นอย่างที่คาดครับก็ชนแนวเนี่ยเห็นโซนนะผมทำโซนไว้ตั้งแต่อาทิตย์แล้วนะครับเห็น ว่ามันลงมาแตะโซนนะครับแล้วก็ยึกยักยึกยักยักยึกยักยึกยักนะครับแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับก็เราก็ได้ไม้ buy มา2ไม้แล้วนะครับก็คิดว่าลุ้นกลับตัวนะครับแต่ถ้าไม่กลับตัวก็ยังลงไปได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับใน time frame ของมันนะครับยังลงไปได้อีกครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวจากที่ เรา Sell กันมานะครับ จากบริเวณแถวๆนี้ใช่ไหม sell กันมา 20,000 กว่าจุดนะครับ แล้วเรายังลงไปได้อีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ประมาณ 40,000 จุดเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปจริงๆก็ TSL ไม้ buy ที่เราได้มา 2 ไม้นี่นะครับ ตอนนี้เรากำไรหมดแล้วนะ 2 ไม้นะครับ เราก็ TSL ไว้สักตรงนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวอันนี้เป็น TP เอา SL เปลี่ยนเป็น SL แล้วก็ดึงขึ้นมา อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ TP ไม่เอ TP สำหรับคนที่MM ไม่ได้แน่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม MM แน่น ผมจะเสี่ยงนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราก็ได้กำไรจากไม้ sell มาเยอะมากนะครับ เราจริงๆเราเสี่ยงได้นะครับ ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ให้กลับไปย้อนดูคลิปเก่าก่อนว่าเราได้กำไรจากไม้ sell มากี่จุดนะครับ เยอะมากๆนะครับ เสียแค่นี้ เสียแค่นี้ถือว่าเด็กๆมากเลยนะครับ ก็ดูว่าจะกลับตัวไหมกลับตัวก็เดี๋ยวหาจุด buy ต่อนะฮะ ก็อาจจะเป็นหลังนี้นะก็ได้ครับเนี่ย buy lim buy stop ไว้หลังนี้นะครับ คือเป็นการเล่นแบบ break out นะฮะ break out ถ้าคนเล่น swing trade อะเป็นจุดเนี้ยเขาจะ sell นะครับ เข้าใจใช่ไหมเพราะคนส่วนใหญ่ในตลาดมักจะชอบเล่น swing trade นะครับ ซึ่งมันก็ดีในกรณีที่มันเป็น sideway จึกจักจึกจักจึกจักอย่างนี้ แต่ว่าในกรณีที่มันเป็นเทรนด์นะครับ มันจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเราเล่น break out นะครับ แบบนี้นะครับ break out แบบนี้มันก็จะดีต่อเราในลักษณะที่เป็นเทรนด์นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ UCAD ไม่มีอะไรมากนะครับ EU นะครับ ยังไม่ได้ออเดอร์เลย คนที่เล่น swing trade นะครับ ก็จะได้กำไรไปเยอะเลยนะ ตรงเนี้ยนะครับ ขึ้นบนขึ้นบนนะครับ ราคาสูง sell ราคาต่ำ buy นะครับ swing trade ก็จะได้ แต่ผมไม่รีบนะครับ ผมไม่รีบ ผมรอ break out แล้วกันนะครับ ผมก็มีพอร์ตที่เล่น swing trade เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่พอร์ตนี้ พอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่ใหญ่เกินไปที่ผมจะเล่น swing trade นะครับ ผมไปเล่นพอร์ตที่เล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็คอยเก็บ swing trade นะครับ สั้นๆนะครับ EU ก็ได้แล้วแหละนะครับ แต่ว่าก็ปุ๊บปุ๊บเปอร์เซ็นต์น่ะเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะมันได้เปอร์เซ็นต์กำไรเยอะกว่าพอร์ตนี้นะครับ พอร์ตนี้ที่เล่น break out กำไรเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อทุนเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่าพอร์ตเล็กที่ทำเป็น swing trade แต่ว่าพอร์ตเล็กเนี่ยมันพอได้กำไรจุดหนึ่งแหละ ผมดึงออกนะครับ ผมดึงออกแล้วก็เอามาเติมพอร์ตนี้แหละนะนึกให้ออกนะครับ มี 2 พอร์ต พอร์ตเล็ก พอร์ตใหญ่ พอร์ตใหญ่เล่น break out พอร์ตเล็กเล่น swing trade นะครับ แล้วก็เอากำไรจากพอร์ตที่ได้ swing trade เนี่ย ได้กำไรปุ๊บ เอาออกมาเลยให้เหลือแต่ทุนนะครับ เหลือแต่ทุนเอาออกมาเลย แล้วก็มาใส่พอร์ตใหญ่ คอยเติมทุนให้พอร์ตใหญ่เรื่อยๆนะครับ พอร์ตเล็กเนี่ยเราก็ เอาออกให้เหลือแต่ทุน แล้วก็ในบางครั้งนะครับ ถ้าเราเล่น swing trade นะครับ แล้วก็ไม่ SL นะครับ แล้วเวลาเจอเทรนเนี่ย มันถึงกับแตกได้เลย ซึ่งถ้าเป็นพอร์ตเล็กแตกก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมผมก็ใช้วิธีนี้แหละนะครับ swing trade ก็เก็บไป รอบจบรอบหนึ่งก็ดึงกำไรออกมาใส่พอร์ตใหญ่ นะครับ ใส่พอร์ตใหญ่ แล้วก็ swing swing ไป พอ break break แล้วถ้าเบรกแบบเป็นเทรนใหญ่ ๆ เลยอะ พอร์ตมันก็ถ้าเราไม่cut loss มันก็จะแตกได้เลยนะครับ เพราะว่า MM เราไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับ ก็จะดึงเงินจากพอร์ตนั้นมาใส่พอร์ตนี้เรื่อยๆ แต่ว่าพอร์ตเล็กอะจะยอมให้แตกได้ เข้าใจใช่ไหมมันเป็นการทำกำไรแบบ ทั้งในที่แบบเทรนด์และแบบ swing trade ได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้างงก็ IB มาถามแล้วกัน ผมยังเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกนะครับ ก็ ของ EU เนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นพอร์ตใหญ่สุดของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ break out นะครับ break out กรอบเนี่ยเบรกเมื่อไหร่ก็ไปนะครับเบรกเมื่อไหร่ก็ stop buy stop buy stop ไป นะครับ ก็ดูนะครับ ตอนนี้มันอยู่กลางๆนะครับ ถ้าเป็นtime frame month นะครับ จะอยู่กลางๆ สักครู่นะมันจะอยู่กลางๆนี่นะฮะ ขึ้นก็ขึ้นได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ลงก็ลงได้อีกครึ่งหนึ่ง เกือบเกือบครึ่งลงได้อีกไม่ถึงครึ่งนะครับ ถ้านับจากตรงนี้ครึ่งหนึ่งแต่ถ้านับจากจุดที่เรารอเบรกเนี่ยมันก็จะไม่ถึงครึ่ง แต่ก็ได้เยอะแหละนะครับ นะประมาณนี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์เพจด้วยนะครับ บางที ไม่มีเวลาตอนนี้มันยังทำไม่ได้ เพราะว่ายังจัดการระบบให้มีคนช่วยอะไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า อยู่ตัวแล้วก็จะมีทุกสัปดาห์แหละนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่อยู่ตัวแบบเนี้ยก็สัปดาห์ไหนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็จะไปที่เพจแทนนะครับ เป็นเทคนะครับ เป็นอัปเดตออเดอร์เป็นเทคก็จะได้ไม่พลาดนะครับผม โอเคนะ ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆ 4 คู่นะครับ ก็ ต้องอย่าลืมว่าเนี่ยมันเป็นการวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะครับผมก็ ถ้าใครอยากได้กำไรจริงๆนะครับ ได้กำไรแบบระยะยาวจริงๆนะครับ ไม่ใช่swing trade พอร์ตเล็ก แล้วก็แบ่งมาพอร์ตใหญ่แบบที่ผมทำนะครับ อยากได้กำไรระยะยาวจริงๆ แบบเป็นพอร์ตใหญ่ของใครจริงๆเนี่ยให้เน้น MM เอาไว้ก่อนนะครับ เน้นmoney management นะครับ มันก็จะลดความเสี่ยงของเราได้นะครับ โอเคนะครับ งั้นก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม